วันนี้จะมาบอกวิธีโหลด ไฟล์เพลงหรือว่า เป็นเพลงที่ประกอบคลิปสำหรับ ตัดต่อลง YouTube นะฮะ สำหรับ Pixabay นี่คือไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับ ฟรีนะ เขาให้ใช้ฟรีนะ ไม่ เขาไม่คิดค่าลิขสิทธิ์ เดี๋ยว จะพาไปดูวิธีการโหลด ที่แอป Pixabay เข้าไปเลยครับ ขวามือนะ สีดำๆ พี เอ็กซ์ นะครับ แล้ว กด เห็นนะ มันจะมีให้เลือก นี่เพลงนี่ ตรงนี้เห็นนะ มันจะเขียนว่าเพลง แล้วก็ตรงนี้เห็นนะ มันจะมีให้เลือก เยอะแยะเลย เนี่ย จะเอาเป็นประเภทไหน เนี่ย ยกระดับสงบผ่อนคลายสว่าง เพ้อฝันกระสับกระส่ายมีความหวัง เนี่ย มันมีให้เลือก อ่า แล้วแต่ว่า อ่า เราทำคลิปสไตล์ไหน ให้เราเอา เอาไฟล์ เพลงตรงนี้หรือว่าดนตรีตรงนี้เอาไปใส่ได้ เป็น อ่า ประกอบกับ กับคลิปของเรา นะครับ ฟรีทั้งหมด อ่า สมมติว่าเราจะเอาแบบ อืม ไฟล์เพลงสว่างแล้วกันอ่ะ ครับ เรากดเข้าไป นี่สว่างอยู่นี่เห็นนะ ปึ๊บ เนี่ย ให้เรากดฟังดูก่อน ถ้าเราจะโหลด เราก็ โหลดตัวนี้มันจะมีที่โหลดขวามือตัวสีเขียวๆเนี่ย กดปุ๊บ แล้วมันก็จะมีให้บันทึก เราก็ไปบันทึกที่ อ่า save to file เนี่ยฮะ ตัวนี้ฮะ อันที่สอง เข้าไปที่ ที่สอง อ่ะ อันนี้ผมทำ เป็น เป็นไดรฟ์ นี่เก็บไว้ใน อ่า หรือว่าเราจะตั้งชื่อเองก็ได้ นี่ผมตั้งไว้แล้ว เพลงประกอบคลิปนะฮะ แล้วก็กดบันทึกได้เลยด้านบนขวามือ แค่นี้ก็จะไปอยู่ในไฟล์ของเราแล้วเรียบร้อย แล้วก็เอาไปใช้ได้เลยไม่เสียค่าลิขสิทธิ์